นี่เด้ปลาดุก ปลาเข็งนาถืกไฟจวด
ๆ ข้าวไหม่ปลามัน ตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว โอ้ย
ข้าวใหม่ร้อนๆ
สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง เช้านี้ก็พากันมาวิดมาสะปลาน้ำคอนอยู่นาเฮา นาโต่งเด้อจ้ะ นี่ไฮ่นาโต่ง นี่ พากันเปิดผ้าใบตากข้าวเลย ฝนตกพี่น้องตอนนี้ แต่มันยังบ่แฮง ถ้ามันแฮงค่อยแล่น
วิ่งแหละ เปิดเมื่อกี้นี่
พอแต่ย่างลงมาถึงนาโต่ง นี่โต่งเฮาอยู่หั่นเด้อจ้ะ ฝนนำหลังเลย นี่ดิ ปอยๆ อยู่เด้นี่เด้ อุ้ย ตากข้าวกู้เข้ากู้ออก เอาปลาก่อน นกลง
ปลาก็ไหนน้อยแฮงครับ ไปปล่อยลงสระเฮา
แม่นกกินเบิดเนาะ
<laughs> กินไปหลายเติบแล้วแหละ
แม่
บ่ได้มา
บ่าวเคนก็ว่าสิกินนกอยู่นะ เอาเบ็ดมาปักอยู่ มันฉลาดไง
ฉลาด
เออ เอาเบ็ดมาปักใส่เหยื่ออยู่ มันสิกินเบ็ด พอได้ลาบสิเนาะ
กิน
เหยื่อหาร่อนนะดิ เบ็ดมีสองสามหลัง มีคู่ร่องเลยปลา
อยู่ป่าผมไป
เอาร่องเดียวนี่ก่อนเนาะ ฟังฝนก่อน ถ้าฝนแฮงก็ได้แล่นนี่นี่
บ่ดอก พอดีตัวซื่อๆ ฝนก็ได้
เมื่อกี้เนี่ยไปนาโคกมา ไปเห็นต้นปาล์มมันเป็นเชื้อราจ้ะ ไปฉีดเชื้อราใบจุดใบด่างเนาะ แล้วก็ไปเก็บถั่วปีมาเต็มตะกร้ารถนึง พอดีแหละ เอาไปปิ้งกินกับถั่วปี
โอ้ย จักปลาอยู่ใสนี่
มาเห็นมันบ้อนอยู่ หั่นเด้ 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 เออ ปลาเข็งเลยที่แน่ๆ ค่ะ หั่นเด้ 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 ตำถั่วปี กินกับข้าวเหนียวใหม่หอมๆ ว้ายเจ้า ยามนี่ยามข้าวไหม่ปลามัน พี่น้องก็ยังว่าอยู่
ถั่วเก่เฮาก็มี แบบนี้ไปทำข้าวหลาม
หลักๆ สาวติ๊กหาอยากเอ็ดข้าวหลามไส้ถั่ว ไปเก็บถั่วปีที่มันฟักแก่เต็มที่เลย เอามาเอ็ดใส่ข้าวหลามมันนะพี่น้องจ๋า ผู้เดียว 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 ปลา ผู้เดียว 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 ค่าหยังส่ำสิปิ้งค่ะ
พุ่นก็มี
มีคู่ร่องเลย
ร่องเลย เอาทีละร่องก่อน
บางปลามันก็ลงบ่เบิด ปีนี้ทีมงานยกยอ ทีมงานสอนว่าปลาเป็นตาหลาย บ่าวเคนเลย เพิ่นว่าปลาลงบ่เบิดปีนี้ มันน่าสิค้างหลาย ในห้วยหั้นนะ
ต้องรอลุ้นปี
ไปนำกระเจ้าคือเก่า อาจจะบ่ได้ไปคู่มื้อ แต่ก็สิหามื้อไปอยู่
ปลาเข็ง
ลักๆกับปลาเข็งแหละ
ดูดิ
เออ น้อยแหงเฮาก็เอาไปลงสระ ตัวใดหันได้ก็แบ่งไปปิ้ง มันปลายามนี้
มันแซ่บอีหลีเด้อ
มื้อในวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่2จ้าเอ้ยวันที่3จ้า
3 พฤศจิกา
เด็กน้อยเปิดเทอมจ้า
วันจันทร์ที่3 พฤศจิกา
โรงเรียนเปิด
น้องอันดาเปิดเทอมแล้ว
เทอมจ้า
ไปโรงเรียนแล้วด้วยตอนนี้มันจะ 8 โมงแล้ว
ไปโรงเรียนด้วย หมดเวลานอนตื่นสายแล้ว
<laughs>
<laughs> หมดเวลาสนุกแล้วสิเห็นไหม
เออ
หมดเวลาได้เวลาไปเรียนแล้ว
เอาเราบอกเคนวิทย์ให้แห่งกับพี่น้องใช้เวลาเติบอยู่ได้นี่เห็นดิ โอ้พุ่น
เด้ บกลงมาแล้ว ปลาเข่งรุ่นนี้ หมุนเข้ามานี่ได้ใส่แล้ว
ให้มันเข่าบ่ บางเทื่อกับบุเบิดเด้มีมาเอาอีกทีก็ค้อนอีหลีเลยพุ่นแหละ
มันรวมกันอีกแล้วแบบนี้นะ
ถ้านกบุกินเบิดก่อน
นี่ดิเดี๋ยวได้ ปลาเข่งรุ่น ขายบ่ตัวละบาทตัว2 บาท โอ้ยตัวใหญ่คือ
ใหญ่ไว้ปิ้ง
ตัวละ2 บาทเพิ่นเอาไปใส่เงียบ ยานหายากดิเข่งน้อย
ก็ทุกแขนเสือขึ้นจังหน่อยนะ
เอาว้าวว้าว
หาอยู่หากินอ้อมเฮือนเฮาไปนี่แหละพี่น้องเอ็ดเวียกไปนำ ตามภาษาเมาะๆแม่ๆนี่ล่ะ ยามเวียกยามงานก็เข้าไปซอย
โอ้ หนึ่ง
ในบ้านบ้างไปซั่นนะ
สอง
นั่นน่ะมุมเก่านั่นน่ะ แต่แรกๆแล้วบอกเคนสติ๊กหันถ้าบ่มีธุระธุรังหันบ่ค่อยได้ไปไสได้เนาะ
นี่โอ้ยนี่อยู่แบบนี้
เข้าฮูบ่ มันมีฮูบ่น่ะ
แม่นมันแม่นหัวมันเข้าไปที่ใน
โอ้
ตอเฟือง
เต็มเลย กระปูเอาให้หน่อยฮะเออจีน้ำกันโลด นอกเหนือจาก หาอยู่หากินก็อยู่มอแม่ อยู่สองเท่านี่ล่ะ บ่มักสุงสิงคนพี่น้องจ้า
อยู่จักเท้า
มีความก็เว้าบ่มีความก็ยา
คุยกันเหมาะๆแม่
คนหลายความหลายเพิ่นเว้าเนาะ
จักหน่อยก็ได้ขัวหอยแล้ว เจ้าไปดูนี่มันสิมาลงนี่แหละหอยฮะ
นี่
อ้า
มันบอกว่า
อ้า
ปลาฉันปลาฉันนกบอก
น้ำแน่ นกใหญ่กินหลายแล้วนก
ว่าสิแม่น
โอ้โอ้
มักลิ้นไหมหรือมักลิ้นฟ้าน้ำจันนี่ดิต้นนี้ นี่ดิ เดี๋ยวมันสิแก่ปะ อ่ะสติ๊กสิไปถ่ายมุมผูยุยี่ยี่อยู่ผูโอเคงมไล่ไปเด้อ
ได้หลายด้วย
โอเคไม่ได้ปลาข้อเมื่อกี้นี่ ปลาข้อน้อย
เอาข้างใน ถึง
โอ้ยลองผู้เดือดขนาด ป้อนบุบบับบุบบับอยู่ ยังอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าล่อง ล่องลอยรถเกี่ยวเนี่ยจ้ะ อีกห้าล่อง แต่ว่าถ้าได้หลายก็สิเอาทีละล่องนี่แหละ มือนี่อาจจะเอาล่องหนึ่งหรือสองล่องก่อน มือใหม่ค่อยไปเอาอีกผู้ แต่สิเอาเฟืองถมไว้น้ำบอกเคนเนาะ
นี่ กินเขาก็ได้ เข้ามาพี่บ่
แม่จะได้เห็นมันเข้าไปนะฮันอยู่หลายอยู่เด้
โอ้เพิ่นทะลุไปฟังเพิ่นก็พี่
ขอเอาทีหลัง
เดี๋ยวน้ำสิออกมา
ค่อยเอาทีหลัง ขั้นนั้นได้ใหญ่จะคำได้ บางเทื่อมันก็อยู่ในขี้ตมมันนะ ปลาเข่งนี่ก็แซ่บได้เนาะ
แซ่บเลยนะ
ปลาเข่งนานี่ค่ะ
เม็ดมันปลาเข็งนาเนี่ยปิ้งนะครับโอ้ยกิน
สติ๊กแบบปิ้งทาเกลือกินแบบมันนี่เลย โม่มเป็นตัวตัวไปเลย
โอ้
มุมหันหลายๆ ตอนหน้าโบเคนนะ โอ้ว่าไปพอปิ้งแล้วได้แนมเห็นแบบ
โอ้ยพอแล้วนี่หลาย หลายดี คอปลาดุกเข้าไปเบิดแล้วนะ
ลงโต่งไปแล้ว
โตมันแหละปลาเข็งนี่ โอ้ปลาเข็งใหญ่
นั่นแหละ มันขั้นนี้ดี
ขี้ตม
<laughs> ว่าอยากเปื้อนแหงนำเลยเนาะ
ขี้ตมยามเช้า
ต้องไปเขี่ยเข่าอีกตอนนี้แค่เปิด ผ้าใบออกซื่อๆยังไม่ได้เขี่ย
โอ้
ฟังฝนนำคือว่าหั่นแหละ
โห
พี่น้องหลายคนอยากกินข้าวเหนียวใหม่นำ ปีนี้บ่าวเคนสาวติ๊กใส่ข้าวเหนียวบ่หลายเด้อจ้ะ
ใส่บ่หลาย
บ่ได้ขายเด้อ
ใส่ข้าวเจ้าหลายปีนี้ ใส่ข้าวเหนียวหลายก็สิแบ่งปันพี่น้องกินน้ำอยู่ดอกมันแซ่บข้าวใหม่หั่น มันหอม
<laughs>
หอมสามบ้านแปดบ้านผู้นึ่งเถื่อ
แม่น แช่ แค่30 นาทีแล้วก็มานึ่งนึ่งนี่ก็15 ถึง 20 นาทีก็สุกข้าวใหม่ หอมกรุบทิบ
ครับหนองเดียวได้นี่ หลายตัวหนองเดียวนี่ครับ
จะอีกบ่ น้ำมันซึมมานะ งมเอาโลด
เอา
ได้บ่เบิดกับบัดมันขอนอีหลีถ้านกบ่กินเบิดก็ค่อยมา เอาอีก
เอาเฟืองใส่ไว้
เอาเฟืองถมไว้ นกบินเว่นอยู่
<laughs> นกยันปลาเบิดบะ
จักนกจักกาเลยพี่น้องยังบอกกากาอยู่ฮะ ลงมาโฉบกินลูกไอปลา เอาซิวเบิดนี่แสดงว่านกกินน่ะ
นก
บ้านพี่น้องบางคนเพิ่นว่าให้จักนกปากห่างเพิ่นค่ะ
โอ้
อย่าว่าแต่ปลา น้ำแบบนี้ค่ะหอยเหยก็บ่ยัง
บ้านเฮากับไม่ต้องปี ใช่แล้ว
ท่านเบิ้ง บ่เคนใส่ถุงมือเนื้อสัมผัสกับตัวปลามันสิบ่ค่อยนั่นปานใด ถ้าเฮามือเปล่าเฮาสิกำขี้ตมเฮาสิเจอตัวปลาเลย ใส่ถุงมือเธอกำปลาแล้วคิดว่าเป็นขี้ตมปล่อยคือเก่าหั่นนะ
แม่นเบิด
หลายเนาะ
หลายมุมนี่
ปลาเข็งล้วนๆยังบ่เห็นปลาค่อปลาดุกเลยคู่ปีเฮาปลาน้ำขอนตรงหน้าตรงบางปีมีปลาขาว
แม่น
ปลาค่อปลาดุกก็ยังได้
ข้อ
แต่ปีนี้มันลงอีหลียังแต่ปลาเข็งนี่แหละ <coughs> คิดว่านะจักแหละ ยังอยู่หลายร่องอยู่มันอาจจะอยู่แบบปลาเข็งอยู่ร่องนี้ปลาค่ออยู่ร่องนี้ปลาดุกอยู่ร่องนี้ก็ว่าไป
ลองลึก <laughs> แบ่งกันอยู่บ่
ใช่เป็นไปได้เด้ นี่เด้เด้เด้ที่เดิมยังอยู่เลยบอกเคน
โอ้
ติ๊กบอกแล้ววะ ต้องคำด้วยมือเปล่ามันจึงลดสัมผัส แต่ว่าบอกเคนว่าปลาเข็งบ่ได้มันสิปักมือต้องใส่ถุงมือ
รอบตัวบ่อ
เอา งมมา
ไม่
ดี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 
หลายอยู่นะ
มันอยู่ฝั่งนี้เนาะปลาเข็งเนาะ เป็นยุตอนบอกเคนวิทย์ค่ะ มันดิ้นเด็บเด็บเด็บลอดมา
ดูเราใส่นี่
หลายตัวอยู่ได้เมื่อกี้นี่กำเอากำเอาอยู่ โอ้โห แต่ละร่องผมมันบ้อนไหม
ปลาหลาย
วุบวับวุบวับอยู่ แต่ว่าเอาร่องเดียวพอนะบ่าวเคนเนาะ
ร่องเดียว
พอกินแล้ว เดี๋ยวสิเอาเฟืองปกไว้เลยก็แม่นหมากลิ้นไม้ หมากลิ้นฟ้า อุ้ย ฝูงกาบ่าวเคนเลย มันรอมากินปลาเฮา ฟักหนึ่ง ฮึบ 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 <laughs> แก่แฮงบ่เหรอ แก่แฮงก็อย่ามัน เออ แก่แล้วปะ ปะ พอละ มันบ่หล่นเด้ มันแก่แล้ว
เบิดเท่าแท้
<laughs> มาลุ้นกันใส่แล้ว
สามฟักแล้วเนาะ
สามฟักเลย ตกลงไฮ่นานี่ล่ะ
พอดี โอ้ย แก่
แก่บ่ อีกฟักหนึ่งเด้ แก่เบิดบ่ โอ้ย
ฮ่าฮ่า
แก่เบิดเนาะ
มันไม่แส่
กินบ่ได้เลยแม่นบ่
แข็งเลยแหละ
บ่ กินบ่ได้ก็อย่าซะเลย ไป
ปลาไปล้าง
ล้างปลาแล้วก็เลือกเอาปลาไปปิ้ง แล้วที่เหลือก็สิปล่อยลงสระ ลงบ่อของเฮา
ไปเบิ่งกัน
บ่เห็น มีแต่ขี้ตม
ไปล้าง
แต่ปลาเข็งอ้อยต้อย โอ้โห บักหลายเลยจ้ะนี่ โอ้ ปูไต่ออกแล้วยัง น้ำก็ลดลงหลายอยู่เลยเนาะ
โอ้ย มีปลาดุกด้วยติ มันจับบ่รู้แหละ ช่อนน้อย
ใส่อย่างเดียว
ช่อนน้อยปล่อยเนาะ
ปล่อย เออ อ่ะ ขออันนี้หน่อย ขอเบิ่งใกล้ๆหน่อย จอบแต่สิปล่อยพ่อใหญ่นี่ก็ได้
นี่เด็กปลาดุก นี่เด็กปลาดุก นี่เด็ก
โอ้
<laughs>
ปล่อยโลด ยังเบบีอยู่เลย
กับปลานี่ ปล่อยปลากระดี่นาง
เออ ปล่อย
ปลาขาวนี่ดิ
เอาไปปิ้งละ ตุยละ
ตุยแล้วนะ
เออ มา เอามาใส่ถังเลย เลือกเอา หรือว่าเลือกเลย เลือกใส่ถังเลย เลือกเอาตัวใหญ่ไปปิ้ง ที่เหลือปล่อย
ปล่อยบ่
เออ เอาไปปิ้ง ตัวใหญ่ค่ะ
ปล่อยติ
เอาไปใช้ซะๆ
ขังไว้ซื่อ
บอก เผื่อมีคนอยากได้
มีคนอยากได้ ก็ได้ขายสิ
โอ้ย ยังอีกตั้งหลายร่อง พอเพิ่นสั่งค่อยว่ากัน เลือกเอาตัวใหญ่ๆ อ้วนเนาะ
อ้วน อ้วน
อุดหลุดเลย ตัวปลา โอ้หลายอีหลี40-50 ตัว
พูดแหละ ลองเดียวได้น่ะ
เออ
เอาคุณล่องแล้วเป็นถัง
ขนาดว่านกกินไปบ้างไงได้นี่
แม่น แต่เฮาหัดห่วงข้าวเดี๋ยวจะขึ้นมาไม่ทัน
ฝนลงเม็ดมาแมะมาแมะอยู่นี่
ฝนมาแล้วพี่น้อง แกล้งคน ตากข้าวขนาดเลยฝนปีนี้
เอาอีกเอาอีกสติ๊กสีเอาไม้เสียบลูกชิ้นจาม ก็ย่าง กินกับตำถั่วปีเช้านี่ กินข้าวเช้าแล้วก็เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนก็คุ้มข้าวไว้คือเก่าถ้าตากบ่ได้ก็ได้
<laughs> ตุ้มไว้คือกัน
ถ้าแบบแดดมันจ้าขึ้นต่อให้มันบ่มีแดดก็ถ้ามันบ่ตกก็สิผึ่งไว้คือกันจ้ะ หลายพื้นที่ก็ลำบากตากข้าว พร้อมฝนนี่
ปีนี้เห็นเนาะ
พอละ พอละพอละ โอ้ยก็ได้ตั้งพอได้ปิ้งเลยนี่ก็ ไว้ หาล้าง ไม่ล้างมือ
ล้างให้ธรรมดาเลยปีนี้
ล้างอุปกรณ์ บักลิ้นไม้บักลิ้นฟ้าสรุป
ไม่ได้กินดอก
ไม่ได้กินแก่เบิดแล้ว ปลาเขาก็เดือดขนาดเด้อนี่
ใช่ปลาหลายครับปล่อยหลาย
สารพัดปล่อยได้นี่ปลานี่
ปลาตอง
มันน้ำมันแห้งเลยค่อยมาลุ้นกัน
ว่าปลาตองปลาข้าวเขาที่ใหญ่บ่
ว่า ปลาข้อเขาก็ปล่อยลงหลายมันสิบืนหนีเบิดหรือบ่พูดแหละ บาดน้ำแห้งพูดแหละ จะได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ตอนเอาปลา ในบ่อในสระเฮานี่
ปลาช่อนบอกเคนก็บ่ใส่ใจดอก ใส่ใจแต่ปลาข้าวกับปลาตองกายเพราะว่าปีกายปลาข้าวโตปักใหญ่เนาะปล่อยตัวเดียว ปีนี้ปล่อยประมาณ10
<laughs> เอาบัดนี้สติ๊กก็สิขอตัวไปปิ้งปลาตำบักถั่วปีกินข้าวเช้าก่อนเด้อคลิปนี้ก็ลาพี่น้องสำนี่แหละพามาเอาปลาน้ำขอนอยู่ นาเฮาเองเนาะ
พอได้ปิ้งได้กินเนาะ
มือใหม่น้ำรถก็มาเอาอีกจ้ะ
มาเอาอีก
มื้อนี้ที่จริงก็อยากเอาอีกอยู่ห่วงข้าว
ยั นฝนห่วงข้าวพาไปเก็บข้าวก่อนแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า กลับมาถึงขึ้นมาบ้านแล้วเฮาก็ทำการปิ้งพี่น้อง นี่
ปลาเข็งนาถือไฟจวด
ข้าวใหม่ปลามันตำบักหุ่งตำบักถั่วโอ้ย
ข้าวใหม่ร้อนๆ มาเด้อมาเด้อ
จวดเลยเนาะมันนี่นี่